วัสดีค่ะทุกคนวันนี้ Phon's Cooking ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาชวนทุกคนทำพาย ถ้วยพายกันนะคะ ไว้สำหรับทำทาร์ตกันนะคะ แบบพวกทาร์ตไข่อะไรอย่างนี้นะคะ ค่ะเราก็มาเริ่มทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ อันนี้เราก็ก็จะเป็นแป้งสาลีนะคะ อันนี้เราใช้แป้งสาลีแป้งสาลีเอนกประสงค์นะคะหนึ่งร้อยสามสิบกรัม แล้วก็นมเอ้ยขอโทษทีค่ะ แล้วก็เนยสดนะคะ อันนี้เนย เนยไม่เค็มนะคะ แล้วก็เราหั่นเป็นชิ้นเล็กๆลูกเต๋าเพื่อจะง่ายเวลาเรานวดกับแป้งนะคะ ทีนี้เราก็ใส่ลงไปนะคะ นี่นะคะ เราก็ใส่ลงไป แล้วก็มีน้ำตาล แล้วก็น้ำตาลไอซิ่งนะคะ น้ำตาลไอซิ่งหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ นี่นะคะ เราก็ใส่น้ำตาลไอซิ่งลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วเราก็นวดให้เข้ากันนะคะ นวดจนเป็นเหมือนกับ เบรดครัมอะนะคะ เหมือนจะเป็นผงๆ เหมือนผงขนมปังอะไรอย่างนี้นะคะ เราก็นวดให้เข้ากัน ทุกอย่างนี่ต้องใช้เย็นๆนะคะ คือนมเนยนี่ก็ต้องเย็นนะคะ นี่นะคะ พอเราได้เป็น ผงๆแบบนี้แล้วใช่ไหมคะ ทีนี้เราก็ใส่ไข่แดงลงไปนะคะ ก็จะมีไข่แดงหนึ่งฟองนะคะ เราก็ใส่ลงไป นะคะ แล้วเราก็นวดให้เข้ากัน นี่นะคะ แล้วทีนี้เราก็ใส่น้ำเย็นลงไปนะคะ ส่วนน้ำเย็นนี้เราใส่ไปทีละนิดนะคะ อย่าใส่ไปทีเยอะนะคะ เพราะว่าแป้งแต่ละชนิดก็จะไม่เท่ากัน เราก็ค่อยใส่ลงไปนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ พอเราได้เราก็จะได้แป้งที่เป็นนวดแป้งจนเป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้แล้ว ทีนี้เราก็พักแป้งเอาไว้ใส่ไว้ในตู้เย็นนะคะ อย่างน้อยต้องพักเอาไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ แต่ถ้าใครจะพักมากกว่านี้ก็ได้ค่ะ แต่ว่าอย่างน้อยหนึ่งครึ่งชั่วโมงนะคะ นี่นะคะ เราก็ห่อด้วยคลิงฟิล์มแล้วก็ใส่ตู้เย็นเอาไว้นะคะ นี่นะคะ เราก็ห่อ นี่นะคะ เราก็พักใส่ตู้เย็นเอาไว้ แล้วหลังจากอีกครึ่งชั่วโมงแล้วเราก็มาดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ ค่ะ นี่นะคะ พอเราแช่ครบไว้หนึ่งครึ่งชั่วโมงแล้วใช่ไหมคะ เราก็เอามา โรยแป้งออกนะคะ นี่นะคะ เราก็ ใช้ที่ ที่โรยไอ้ นี่โรยแป้งออกนะคะ อาจจะแข็งนิดนึงนะคะ เพราะเราแช่เย็นเอาไว้ นี่นะคะ พอเราได้ไซส์ตามที่เราความบางตามที่เราต้องการแล้วใช่ไหมคะ แล้วเราก็มาใส่ถ้วย ถ้วยพายนะคะ ที่เราจะเอาไป อบนะคะ อันนี้เราก็ ใส่ลงไปนะคะ พยายาม กดให้ถึงก้นด้วยนะคะ นี่นะคะ เราก็ ตัด นี่นะคะ เราก็พยายามกดให้ถึงก้น นี่นะคะ ตรง ตรงขอบขอบอันนี้นะคะ นี่นะคะ เราก็กด นี่นะคะ พอเรากดได้ที่แล้วใช่ไหมคะ เราก็ตัดขอบขอบตรงนี้ออกนะคะ นี่นะคะ เราก็ตัดขอบออกไป นี่นะคะ นี่นะคะ เราก็ทำแบบนี้จนหมดแป้งนะคะ แล้วก่อนที่เราจะ เราก็ทำแบบเดียวกันนะคะ แล้วเราก็ใช้ส้อมนะคะ แล้วก็จิ้มจิ้มเพื่อให้เป็นรูแบบนี้นะคะ เพื่อเวลาเราอบแล้วมันจะได้สุกง่ายขึ้นนะคะ อันนี้นะคะ นี่นะคะ เราก็ทำแบบนี้ นี่นะคะ เราก็ทำแบบนี้จนหมดแป้งนะคะ แล้วพอหมดแป้งแล้วทีนี้เราก็มาดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วเราค่อยเอาไปอบกันนะคะ นี่นะคะ เราก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เอาไปอบได้เลยนะคะ ถ้า ถ้าใครเอาไปอบด้วยเตาอบนะคะ ก็ให้วอร์มเตาก่อนประมาณ สิบ นาทีนะคะ แล้วก็อบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศานะคะ แต่วันนี้เราจะอบด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันกันนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ แล้วระหว่างที่เรารออบใช่ไหมคะ ระหว่างที่เรารออบใช่ไหมคะ ก็คือถ้าเกิดว่าใครอบด้วยเตาอบใช่ไหมคะ เราก็วอร์มเตาไว้ประมาณ สิบ นาที ระหว่างรอเตาใช่ไหมคะ เราก็เอา เอาแป้งพายของเรานะคะ ไปใส่ช่องฟิต ใส่ช่องแช่แข็งนะคะ ช่องฟิตไว้ก่อนประมาณ สิบ นาทีนะคะ แต่ว่าถ้าเราอบด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันใช่ไหมคะ เราก็ทำเช่นเดียวกันนะคะ เราก็เอาไปแช่แข็งไว้ สิบ นาทีก่อนนะคะ แล้วค่อยเอามาอบกันนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปแช่แข็งกันก่อนนะคะ แล้วพอครบ สิบ นาทีแล้วเราก็มาอบกันนะคะค่ะ นี่นะคะ พอเราแช่ช่อง ช่องฟรีซเอาไว้ประมาณ สิบ นาทีเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้เราก็มาเริ่มอบกันเลยนะคะ เราจะอบด้วยอุณหภูมิ ร้อย ร้อยเจ็ดสิบ องศานะคะ ถ้า ถ้าอบด้วยหม้อ ไอ้ อ่า ตู้อบ เตาอบก็จะ ร้อยเจ็ดสิบ มัน เจ็ดสิบ องศาเหมือนกันนะคะ ก็คือประมาณ ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ จน จน จนเหลืองอะค่ะ ถ้าเหลืองก็เป็นอันใช้ได้นะคะ เหลืองทองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่นะคะ เราก็มาอบกัน นี่นะคะ แล้วก็เปิดอบเราตั้งไว้ที่ สิบสอง นาทีก่อนนะคะ แล้วก็อบได้เลยนะคะ แล้วพอเราอบเสร็จแล้ว เราก็มาดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้นะคะ พายของเราก็สุกแล้วนะคะ เราก็มาดูกันนะคะ ว่าหน้าตา นี่นะคะ เราก็จะได้หน้าตาพายของเราเป็นแบบนี้นะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้เราก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ เพื่อนๆทุกคนก็ไปลองทำกันดูนะคะ ไม่ยากนะคะ แล้ว แล้วก็ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ